เจ๊เก็บเงินหน่อยครับ
จ้าได้จ้า ทั้งหมด40 บาทจ้ะ
นี่ครับ
นี่
ผมไม่ได้สั่งน้ำนะเจ๊
ก็ แทนเงินทอนไง
แต่ผมไม่อยากได้น้ำผมอยากได้เงินทอนของผม
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่มีเงินทอนไง น้ำ1 ขวดเนี่ย10 บาท เท่ากับเงินทอนพอดี
งั้น ผมขอโอนแทนแล้วกัน
ไม่ได้ ร้านฉันรับแต่เงินสดเท่านั้น
เจ๊แน่ใจนะ ว่าน้ำเนี่ยแทนเงิน10 บาทอะ
แน่ใจสิ แกกินเสร็จแล้วอ่ะ รีบไปได้แล้วไป ไปสิ ลูกค้านางโง่ กินก๋วยเตี๋ยวชามเดียวจะเอาอะไรกันนักกันหนา ไม่รู้จักฉันซะละ ได้ละจ้า ข้าว10 กล่องนะ
ขอบคุณนะเจ๊
จ้ะ
แป๊บหนึ่งนะเจ๊ ที่รักคะ เรียบร้อยค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ
โหย วันนี้โชคดีจริงๆเลยอ่ะ ออเดอร์เยอะทั้งวันแบบเนี้ย เฮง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  วันนี้จะกินอะไรอะ
วันนี้ ผมไม่ได้จะมากินอะไรหรอกครับ แค่จะมาจ่ายค่าข้าวกล่อง10 กล่องเนี่ยครับ เข้ามา นี่คือ ค่าข้าวกล่อง10 กล่องนี้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่หมายความว่ายังไงอะ
ก็นี่ไงครับค่าข้าวกล่อง เจ๊เป็นคนบอกผมเอง ว่าน้ำเนี่ย ใช้แทนเงินได้
น้ำหนึ่งขวดเนี่ย10 บาท เท่ากับเงินทอนพอดี แกจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมผมจะทำไม่ได้ ขนาดเจ๊ ยังทำกับผมได้เลย ปล่อยผม
เฮ้ยไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
ปล่อยผม
เฮ้ยแกจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
บอกให้ปล่อย
อ้าวคุณนาธาน
พี่เล
คุณนาธาน คุณนาธานมาทานอาหารร้านแฟนผมด้วยเหรอครับ
คุณนาธาน พี่เลรู้จักผู้ชายคนนี้ด้วยเหรอคะ
ก็ต้องรู้จักสิขวัญ คุณนาธานเนี่ยเป็นเจ้าของที่ที่เราเช่าอยู่นี่ไง คุณนาธานมาทานอาหารร้านแฟนผมแบบนี้ แสดงว่าแฟนผมอะทำอาหารอร่อยใช่ไหมครับ ขวัญ ขวัญสั่งน้ำมาลงที่ร้านทำไมเยอะแยะอะ ในร้านเราน้ำหมดเหรอ
ไม่ใช่หรอกค่ะ น้ำพวกเนี้ยเป็นน้ำที่คุณนาธานซื้อมา มาจ่ายค่าอาหารร้านของแฟนคุณไงคะ
ค่าอาหารเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป พวกคุณไม่ต้องมาเปิดร้านแล้วนะครับ ผมขอยกเลิกสัญญาเช่าที่นี่
เออ เดี๋ยวก่อนนะครับคุณนาธาน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากหรอกครับ ถ้าคุณอยากรู้อะไรเพิ่ม คุณก็ไปลองไปถามแฟนคุณดูแล้วกันครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ